หลังจากที่ Samsung ประเทศไทย เปิดตัว Samsung Pay วันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมา ผู้ที่ลงทะเบียนทดลองใช้ ก็สามารถใช้งานจริงๆกันได้แล้วล่ะครับ วันนี้นะครับเราจะมาลองใช้แอป Samsung Pay กับบัตรเครดิต KTC บน Samsung Galaxy S7 กัน ซึ่งจะใส่เคสหรือไม่ใส่เคส ก็สามารถใช้งานได้ด้วยกันทั้งคู่ครับ ซึ่งเรานะครับสามารถใช้กับเครื่องรูดบัตรที่เป็น EDC แบบนี้ได้เลย เหมือนกับการถือบัตรเครดิตทุกประการ หลังจากที่ผม add บัตร KTC เข้าสู่แอป Samsung Pay แล้ว ก็ต้อง Verify กันก่อนครับ ถือเป็นความปลอดภัยขั้นแรก โดยสามารถที่จะยืนยันตัวผ่าน SMS หรือโทรศัพท์ก็ได้ หลังจากนั้นแล้วนะครับก็ให้เราใส่ Signature หรือลายเซ็นของเราลงไป ให้เหมือนกับหลังบัตรเลย เพื่อความสะดวกนะครับ ตัวบัตรเองเนี่ยสามารถเรียกใช้จากหน้าจอต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Lock Screen Home Screen หรือ Screen Off ก็ได้ครับ ซึ่งความปลอดภัยขั้นที่2นะครับคือการสแกนนิ้ว หรือการใส่รหัสนั่นเองครับ เมื่อลายนิ้วมือถูกต้อง บัตรเครดิต KTC ที่อยู่ใน Samsung Pay ก็จะพร้อมใช้งานแล้วล่ะครับ เอาไปแตะกับเครื่องรูดบัตรได้เลย เมื่อแจ้งพนักงานว่าชำระผ่านบัตรเครดิต ก็เพียงแค่แตะข้างๆเครื่องแบบนี้ ซึ่งมีเวลาให้ทำรายการ 30 วินาที ตัวเครื่องอ่านก็จะขึ้น process ต่างๆ แล้วรอสักครู่ครับ เรียบร้อยครับ การชำระเงินก็เสร็จสมบูรณ์ ง่ายๆ แค่นี้เอง ซึ่งอย่างที่แจ้งไปครับว่า สามารถใช้งานเสมือนบัตรเครดิตได้ทุกประการ ง่ายๆ แบบนี้ก็ทำให้ชีวิตดิจิตอลของผม พร้อมกับกาแฟแก้วโปรดสะดวกขึ้นเยอะเลยล่ะครับสำหรับใครที่สนใจทดลองใช้แอป Samsung Pay นะครับ ก็ไปลงทะเบียนทดลองใช้กันได้ โดยณวันนี้นะครับ บัตรของธนาคารที่รองรับทั้ง Visa และ Mastercard เนี่ย จะมีเพียงแค่ KTC เท่านั้นครับ ส่วนธนาคารอื่นๆ ก็จะพร้อมใช้เร็วๆนี้ สามารถดูรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ใต้วิดีโอเลยครับ